เพื่อนๆสิพาเพื่อนๆมาคั่นบักม่วงค่ะ คั่นบักม่วงเนาะค่ะเนาะจ้าคั่นบักม่วงอันกวนเนาะจ้าเนาะยายผายสิกวนบักม่วงค่ะ เปลือกมันเอาไปให้งัวค่ะเฮาบีบในออกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บีบในออกค่ะ บีบในออก แล้วก็คั่นเปียกมันออกเนาะค่ะเนาะเอาเนื้อมันเนาะค่ะ เอาเนื้อบักม่วงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คั่นแล้วก็ กวนเนาะค่ะเนาะ ต้มโดนๆเนาะค่ะแล้วไม่กวนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ตัดพี่คนไปเรื่อยๆแล้วจากนั้นมันก็ติดหม้อเนาะพี่น้อง บักม่วงมันก็สิติดหม้อเนาะค่ะเราต้อง คนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ กวนมะม่วงจ้ากวนมาแต่กินยามบ่มีเนาะพี่น้อง กวนไว้กินยามบ่มียามบ่มีเฮาก็อยากเนาะพี่น้องเนาะคันมีแล้วมันบ่อยากเด้ ผู้เดียวหายามเบิดแล้วค่ะ มันสิอยากค่ะ กวนไว้แต่กินก่อนเด้อค่ะ ยามมีบ่อยากดอกยามบ่มีก็สิอยากพี่น้องกวนไว้กินยามบ่มีค่ะ นี่ค่ะ บีบเอานวลเอาน้ำมันเนาะค่ะเนาะจ้า เปลือกมันก็ทิ้ง ทิ้งไว้ใส่งัวกินค่ะบ่ได้กินหรอกค่ะเปลือกมัน มีงัวกินอยู่พี่น้อง คั่นบักม่วงค่ะคั่นบักม่วง กวนค่ะ นี่เป็นกึ่มๆเลยผมพี่น้องกึ่มบ่แดดค่ะคือฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ สงสัยฝนสิตกอีกอยู่นี่ตากบักม่วงได้บ่น้อพี่น้องนี่ บักม่วงนี่สิได้มีวันตากบ่น้อ มันกึ่มเนาะค่ะ อากาศครึ้มๆนะคะเนาะเหมือนฝนจะตก มื้อนี้เขาว่า 60% แต่เบิ่งมันสิแม่นบ่พี่น้อง ถ้าตก 60% แต่เขาว่าอีหลีนี่ก็โอ้ย เขาเกิดบ่ได้ดอกพี่น้อง กวนมะม่วงจ้า อีบคั้นบักม่วงจ้าพี่น้องมาค่ะคั้นซอยเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ยายผาจากบอนบักม่วงไว้ถ้ากินยามบ่มีแล้วค่ะเด้อจ้ายามมันบ่มีมันก็สิอยากมันก็เนาะก็สิแซ่บจ้าเดี๋ยวนี้มันบ่อึดมันบ่กินดอกพี่น้อง ยามบ่มีผู้ละมันสิอยากพี่น้อง บีบคั้นเอาเนื้อมันออกค่ะ กับเปลือกมันเนาะค่ะเนาะจ้าจงไว้ตะในจงไว้ตะนวลมันเนาะค่ะเนาะ ส่วนเปลือกกับในก็เอาทิ้งเนาะค่ะเนาะไปให้งัวกิน งัวจะได้กินแซ่บๆเนาะพี่น้อง งัวมักเปลือกบักม่วงเด้อค่ะเนี่ยกินดีดีจ้ะ ไปให้งัวกินดีพี่น้อง ค่ะ คั้นบักม่วงค่ะ มาคั้นซอยเนี่ยค่ะ คั้นมะม่วงจ้า คั้นบักม่วงกวนของพี่น้อง กวนไว้จ้า กวนไว้มันสิเน่าค่ะ กินบ่เบิด กินบ่ทัน มันก็จะเน่าทิ้งเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมากวนไว้เนาะค่ะ กวนมะม่วงจ้า บีบบักม่วงพี่น้อง บีบเนื้อบักม่วงออกค่ะ บีบน้ำมันออก ให้มันเหลือแต่เปลือกเนาะค่ะเนาะ ในมันก็เอาออกค่ะ กวนมะม่วงค่ะเพื่อนๆ บีบม่วงก่อนค่ะ คั้นบักม่วง คั้นบักม่วงกวนก่อนพี่น้อง นี่เป็นหน่วยใหญ่ พี่น้อง ไม่บักม่วงกะล่อนเนี่ยค่ะ ม่วงใหญ่ เป็นบักม่วงใหญ่เนาะค่ะเนาะ คั้นบักม่วงค่ะ คั้นบักม่วงเพื่อนๆ คั้นมะม่วงกวนค่ะ กวนมะม่วงก่อนค่ะ คั้นไว้ กวนไว้ก็มันกินบ่เบิดค่ะ มันกินบ่เบิดมันเน่า ก็มาเลยมาเฮ็ดกวนไว้เนาะค่ะเนาะ ดีกว่าสิเอาทิ้งเนาะค่ะ มันเน่า เฮาก็เลยมาเฮ็ดไว้กินโดนเนาะค่ะ เอาทิ้งบ่มีประโยชน์นะพี่น้อง ก็กวนเอา เฮ็ดเอา ถ้าบ่เฮ็ดเอาก็บ่ได้แม่นบ่ค่ะ เฮ็ดเอา ก็หลานก็กินดีดีพี่น้อง ม่วงกวน เด็กน้อยก็กินดี ยายผายเลยมันพี่น้อง เพราะว่าหลานกินดีดี คั้นบักม่วงกวนบักม่วงพี่น้องคั้นเปลือกมันออกค่ะ เอาเปลือกเอาน้ำมันมันออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาเปลือกมันทิ้งเนาะค่ะเนาะมึงค่ะ บีบน้ำมันก็หลายหลายพี่น้องบักม่วงไงเนาะ มันเป็นบักม่วงไงน้ำมันเลยหลาย ปาดออกก่อนพี่น้องมันเน่า หมองมันเน่าปาดออกเนาะ ค่ะ ปาดทิ้งค่ะแล้วก็มาบีบเอาเนาะค่ะเนาะ บีบเอามัน ไม่ได้มันเน่าเราก็ปาดเอา สิเน่าเบิดพี่น้องเอ้ยกินบ่ทันค่ะ เน่า แล้วก็ได้มาปาดเอานี่แหละ เสียดายมันเนาะ เสียดายปาดเอาพี่น้องไอ้ปาดเสียดาย ก็เลยปาดเอา ปาดแม่มันสิเน่านี่แหละพี่น้อง พวกน้ำมันจากจากบอกจ้าน้ำบักม่วง แต่ว่าน้ำบัดตอนเนาะจากจากออกพี่น้องเอ้ย น้ำไหล เอ้ย อันนี้ก็เสียในมันบอกได้ค่ะบ้าน เอาในมันออกก่อนนะคะเนาะคั้นเอาในมันค่ะ ในมันออกค่ะคั้นเอาเนื้อมันแล้วก็ในมันออกเนาะค่ะเอาไปทิ้ง ในมันงัวบ่กินดอกพี่น้องในมันอื่นบ่ไหว นะก็กินแต่ใต้เปลือกมันค่ะม่วงบักม่วงก็ได้ ม่วงกินแต่เปลือกบักม่วงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะจ้ากวนบักม่วงค่ะคั้นแล้วก็เดี๋ยวไปกวนเนาะค่ะบ่ทันแล้วดอกค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อจ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่นะคะ